เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วก็โยนลงไป โอ้นี่ไงได้แล้วนี่โอ้โหไม่ต้องเปิดอะไรด้วยโอ้ยเสือ saber-tooth ทุกคนไข่หาย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Reclamation กันอีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับทุกคนก็หลังจากที่ในวันอาทิตย์ที่เราได้ทำการ live stream กันมาค่อนข้างจะสนุกเลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาจับไดโนเสาร์เพิ่มกันดีกว่าก่อนเลยก็คือก่อนที่เราจะไปจับไดโนเสาร์เดี๋ยวขออนุญาตมาทำการ recap กันสักนิดหนึ่งว่าเราจับอะไรกันมาบ้างนะทุกคนก็หลักๆเลยก็เราได้จับมาหลายตัวเลยนะเป็นเจ้าตัวนกกระจอกเทศตัวนี้เป็นของ mod เหมือนกันนะทุกคนเพิ่งมันมีหลายสายพันธุ์นะมันมีสกอร์มี ตัวหลายแบบเหมือนกันแต่เราจับมาได้แค่2แบบแล้วที่ขี่เราก็ยังทำไม่ได้ก็อาจ EP หน้าอาจจะต้องไปทำการตีบอสแบบ Official นะเพื่อหา Element นะในการมาไอ้นี่หรือไม่ก็ต้องไปจับไอ้นี่ด้วยFantastic Ankylo เพราะว่าตอนนี้พี่ลงมาเพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็น mod Ankylo ที่สามารถเอา Ankylo ไปฟาร์มของหาของหายากๆได้นะเราจะได้เอา element มาทำที่ขี่ของเขานั่นเองแล้วก็จับพวกตัวกรงลงกรงเล็บ Official แล้วก็อันนี้ Caustic Spino ด้วยนะก็เป็นตัวของ mod นะทุกคนเราได้ไม่ได้ตัวเยอะมากมายก็เป็นตัวเลเวลน้อยๆเนาะก็มีมงนูนยูนิคอร์นแล้วก็มีของตัว mod หลายๆหลายๆ mod ที่เราลงมาก็มีสลับสับเปลี่ยนจับกันมานะทุกคนก็ลองไปติดตามกันได้นะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปจับสัตว์กันเดี๋ยวขออนุญาต craft ของนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเราจะทำการอัปเกรดชุดของเราไปเป็นชุดเหล็กแล้วแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือใน live stream ถ้าน้องๆติดตามก็จะเห็นนะว่าเราทำการฟาร์มของกันเยอะก็ไปทำการทำฟาร์ม rare flower แล้วก็ทำการทำรังผึ้งมาเดี๋ยวเราจะเอารังผึ้งเพราะไอ้ผึ้งเนี่ยต้องการใช้ในการ craft ของเยอะเหมือนกันนะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตไปวางของกันสักนิดหนึ่งดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ในนี้เราก็พอจะมีเนื้อที่ว่างเยอะแยะไปหมดเลยก็เดี๋ยวค่อยๆทำมันทีละนิดทีละนิดเนาะก็เดี๋ยวเอารังผึ้งมาวางก่อนอ่ะแล้วก็เราก็จะได้ทำค่อยๆเอา rare flower มาให้เขาแล้วก็ค่อยๆปลดอันนี้ไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรู้สึกว่าจะวางผิดตำแหน่งไปนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันวางติดน่าจะติดกำแพงไปนิดนึงนะแล้วก็เอาเป็นวางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้โอเคโอเคพอเวลาพอมันทะลุหลังคาแล้วมันไม่สามารถใส่อะไรได้ไง นี่ป่ะเราเอา rare flower มาให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะทำน้ำผึ้งให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนก็ระวังทิ้งไว้ก่อนระหว่างเล่นเดี๋ยวเราจะได้ใช้แน่นอนนะว่าเดี๋ยวเราไป craft ชุดกันก่อนดีกว่าชุดที่เราจะใช้ก็อย่างที่บอกไปตะกี้เลยก็เป็นชุดเหล็กทำการเตรียมของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละก็มีพวกเหล็กพวกอะไรเราหลอมทิ้งไว้นะน้องๆเพื่อนๆก็เห็นใน live stream เราไปตีเหล็กมา 3-4 พันเลยนะก็เยอะเหมือนกันนะก็หลอมมาได้เยอะเหมือนกันนะก็โอ้โหนานเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรา craft ของเสร็จปุ๊บเฮ้ยนี่ไงเอายกเลิกก่อนยกเลิกก่อน เรามีตัวนี้อยู่นี่นาเราเอาไปอัพเพิ่มได้โอ้ไม่ต้อง craft หมดนี่ไงไปหา artifact มาเพิ่มนะเดี๋ยวจะต้องไปตีบอสแต่ยังไม่ครบเหมือนกันนะแล้วก็อย่างอื่นก็เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไปก่อนดีกว่าในชุดพวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวเราจะไอ้นี่กันก่อนเก็บไปเราจะใส่ชุดเหล็กแล้วอ๋อไอ้นี่มันขวดน้ำที่เหลือก็เราจะขาดแค่ รองเท้าถุงมือแล้วก็หมวก เราลองมาดูนิดนึงรองเท้าถุงมือแล้วก็หมวกนี่โอเคได้ครบ3ชิ้นเราจะเอาไปอัพอีกต่อนึงนะซึ่งในการอัพก็รู้ๆกันอยู่มันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะก็แค่ใช้หนังใช้เหล็กอะไรแบบที่ craft เขานั่นแหละ นี่แล้วก็อันนี้มาใส่เราจะได้มีชุดใหม่ๆสักทีนะชุดเก่าๆมันก็ซ้ำๆจำเจเดิมๆแล้วเดี๋ยวขออัพสักนิดนึงก่อนเราจะไปแล้วโอ๊ยอ้าวอ๋อเรา craft มาโอ้โหตายแล้วเรา craft มาเพิ่ม craft มาเกินอ่ะทุกคน ตอนนี้หนังไปใส่ด้วยไฟเบอร์ด้วยโอเคได้ไหม โอเคได้อยู่อัพไปทีละชิ้นเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ อ๋อมันแตก แล้วก็อันนี้ปั๊บแล้วก็อันนี้ปุ๊บโอเค1ชิ้นเสร็จเรียบร้อยอัพไปก่อนมันจะได้ทนๆนิดนึงเดี๋ยวโดนตีทีเดียวจะได้ไม่แตก อัพไปก่อนครับบ้างอะไรบ้างครับของบ้างจับสัตว์บ้างไงทุกคนเดี๋ยวจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะบางทีเรามาเล่นจะจับสัตว์อย่างเดียวปุ๊บฟาร์มแต่หลังไมค์น้องๆก็ไม่เห็นไงถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าเกิดใครที่ดูใน live stream ก็จะเห็นว่าเราก็ทำการงุ่นง่านในกับการฟาร์มของไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมันจะได้มีอะไรทำดูแบบไม่น่าเบื่อจนเกินไปไงทุกคน เห็นว่าเราเล่นกันเองไงเราไม่ได้ทรงได้เสกอะไรเลยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเหล็กหมดดีกว่าไอ้บ้าเอ้ยใช้เปลืองว่ะทุกคน โอเคพออีกชิ้นเดียวน่าจะพอแล้วแหละไอ้เหล็กเนี่ยเดี๋ยวกดผิด อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งปุ๊บเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราเอาอย่างอื่นไปเอาไปลงไปหลอมเราทำเตาหลอมมาเพิ่มเนี่ยมันก็เลยคราฟไวนิดนึงอุ้ยนี่หมดแล้วเนี่ยนะ อันนี้ใส่ไปก่อนแล้วก็อันไหนที่เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเหล็กออกไปเกือบหมดแล้วนะเนี่ยเห็นปะมันก็จริงแล้วมัน 3,000 กว่าไงแล้วก็เลย มันก็เลยจะหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาใส่เลยดีกว่าชุดไอชุดพวกนี้มันเป็นชุด ghillie suit ที่เอาไว้ใช้สำหรับพรางตัวอยู่แล้วน้องๆก็จะรู้ นะเราก็เลยไม่ได้ใช้ประจำ โอเคเสร็จเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยลืมไปเลยเราลูกดอกจะสรุปว่ามีกี่ดอกนะมี6ดอกน่าจะจับได้สักตัวหนึ่งไหมทุกคน นี่ นี่ไงเอามาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเผื่อเราเป็นสายยิงวืดไงทุกคน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราเอาหน้าไม้ไปอัปเกรดด้วยดีกว่าไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะว่าปุ๋ยเราพอจะยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวลูกๆเราตายอีกนะเมื่อกี้ตอนใน live stream ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอาหารกินด้วยนะปุ๋ยหมดอะไรอย่างเงี้ย โอเคพอยังพอได้อยู่นะทุกคนเราไม่ค่อยได้ปั๊มปุ๋ยด้วยสิหลังๆมาเนี่ยเราเก็บไปก่อนแบ่งๆไปสักนิดนึง กระจายความเสี่ยงไปสักนิดนึงโอเคประมาณนี้แหละก็ปุ๋ยพิเศษที่เราได้มาจากไดโนเสาร์ของเราถ้าใครไม่รู้นะก็คือไอ้ mod เนี่ยมันให้ไอ้เจ้าตัวของไอ้ปุ๋ยเนี่ยเนี่ยไดโนเสาร์เรามันจะให้ปุ๋ยพิเศษนี่เห็นปะเดี๋ยวดูนะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บสิ ทำไมไม่เก็บอ่ะ นี่เห็นปะพอเก็บปุ๊บมันจะได้ปุ๋ยพิเศษมาเลยเห็นปะเนี่ยตัว mod มันจะให้แบบนี้เลยมันดีมากเลยทุกคนโอ้นี่ไงได้ตัวหนึ่งอันแล้วนี่เดี๋ยวเก็บไปถึงเฮ้ยเก็บไปถึงเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งที่เอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ติด เฮ้ยเดี๋ยว เก็บไม่ได้ป่ะน้องๆโอเคเรียบร้อย เฮ้ยเอาอะไรเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวขออัพไอ้หน้าไม้ไปสักนิดหนึ่งดีกว่าตะกี้นี่ลืม เรามีหน้าไม้อยู่นะเอามานี่มาก่อนเอ้ย เอามาก่อนเอามาก่อนหน้าไม้เรา drop มานะเราได้มาจากไอตัวหรือ airdrop อะไรสักอย่างนี่แหละเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเรามีมา2อันอยู่ อ๋อนี่เอาไปอัพดีเราจะได้ไม่ต้องไป craft ใหม่ไงเปลืองของแล้วก็ใช้หน้าไม้ดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะ นี่ปั๊บเข้าให้ เฮ้ยเดี๋ยวหมดปะ ได้อยู่ อีกทีโอ้โหพอดีเป๊ะอ่ะธนูไม่ใช้แล้วแล้วก็อันนี้มาใส่ใหม่ปุ๊บนี่เป็นไงเรียบร้อยอัปเกรดไปเป็นที่เรียบร้อยน้องๆน่าจะยิงค่าสลบได้เยอะขึ้นแล้วแหละโอเคประมาณนี้ดีกว่ามาต้นคลิปเราเอาเป็นว่าเราทำกันแค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวเราจะหาก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปจับแองเคโลกันก่อน1ตัวเพราะว่าไอ้ Fantastic Ankylo เนี่ยที่เราลงมาเพิ่มเนี่ยมีประโยชน์นี่ Fantastic อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวคนไม่ขึ้นเหรอเดี๋ยวนะแองกี้อะขึ้นปะ แองเคโลเอ้ยหรือว่ายังไม่เกิดวะน้องๆ เอ๊ะ เอ้า หรือว่าโหลดลงมาแล้วพี่อาจจะลืมใส่ก็ได้นะทุกคนนะ ว่ะพี่ลืมใส่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเอา mod มาก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มาทุกคนตะกี้พี่ไปเอา mod ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เราก็ใส่มาตั้งแต่แรกนะทุกคนแต่ว่ามันน่าจะยังไม่เกิดนะทุกคนก็เลยอ่ะปล่อยไปดีกว่าเดี๋ยวถ้าเราเกิดเดี๋ยวเราค่อยมาจับทีหลังหรือยังไงเดี๋ยวพี่ค่อยไปจับหลังไมค์เอาก็ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เดี๋ยวเราไปลองบินหาจับไดโนเสาร์กันใน EP นี้ก็ยังจะเหมือนเดิมนะทุกคนอาจจะต้องเอาตัวพวกนี้มาลองเล่นมั่งไม่งั้นถ้าไม่ทยอยเอามาเล่นไงเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นซะมันเยอะซะเหลือเกินนะอันนี้เป็นพวกไข่ตัวปกตินะทุกคนไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคือไปเก็บไข่ฟอจากตามพื้นอะแบบว่าตามที่มันน้องมันไดโนเสาร์ไข่ตกไข่อะไรเงี้ยแล้วก็มาคราฟเป็นตัวเขาไงมันเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะทุกคนนะหลักๆแต่เราที่เราจะสนใจไอ้พวกนี้นี่พวกของพวกตัวพิเศษอย่างเงี้ยเนี่ยพวกForgotten อะไรเงี้ยเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเอามาออกมาเล่นบ้างนะมันมีเป็น10ตัวเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปบินหากันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเรามาเอาตัวออกมาจับทีหลังตอนช่วงครึ่งหลังตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตหานิดนึงนะ เราเจอตัวไดโนเสาร์แถวๆบนเขาเนี่ยเยอะฝั่งเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะลองหาดูก็ถ้าเกิดมีตัวอะไรดีๆน่าสนใจก็จะจับ มีเล็งๆไว้บ้างแล้วแหละแต่เผื่อจะเจอตัวอื่นด้วยนะทุกคนก็เลยเราค่อยๆบินไปเรื่อยๆ ขอไปตรงบนเขาดีกว่าว่าเขาจะยังอยู่หรือเปล่า ขึ้นไปตรงนี้นิดนึง อาจจะต้องมีการแวะเก็บเหล็กไปด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้นนะก็ตอนนี้ขอดูตรงนิดนึงมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยว อ๋ออันนี้อาเจนปกติSpino Forgotten โอเคเรามีของแล้วแหละไอ้พวกเนี้ยมันเป็นคล้ายๆ T-Rex กับทุกคนที่ EP ที่แล้วที่เราล่อมันอะแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าทุกคนว่ะเฮ้ยหรือว่าลอง search หาดูไหมทุกคนจริงๆแล้วมันอยู่แถวนี้อะแล้วพี่จำได้แต่ไม่รู้มันโดนตัวอะไรตีตายแล้วยังก็ไม่รู้หวังว่าคงไม่ตายหรอกมั้งมันเก่งออก มันหาไม่เจอละ อาจจะต้อง search เอ้ย ไอตัวนี้อ๋อมันจับได้อ๋อนี่ไงไอสตูเราก็ยังไม่ได้ทำสักทีแล้วลืมไปเลยนะเนี่ยโอ้ยพลาสมาเน่ ลืมไปเลยโอเคเดี๋ยวต้องไปหาเดี๋ยวรอบหน้าหาทำสตูมาจับมันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นซะอู้สไปโนบนเขาเพียบเลยวะ อี Forgotten Legs เหรอ ปั๊บเข้าให้ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้ เราจะโดนตีไหม ปั๊บเฮ้ยนี่เอานี่ไปด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 อ๊บอย่า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลยกำลังจะเอาของ นี่ไงเอาขาทีเล็กมาด้วยเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แค่ ไอ้หนาไอ้ห่านี่ตกใจเลย ไอ้พวกนี้มันขึ้นมาบนเขามันเกิดบนเขานะนี่เอาของไปให้หมด เฮ้ยทีเล็ก เฮ้ยยังก่อนยังก่อน ยังก่อนเอ๊ะมันเป็นอะไรไม่รู้ทำไมมันไม่ยอมของเด้งเข้าตัวเราวะ วะ เดี๋ยวยังหาของไม่ครบเลยของมันเยอะเกิน นี่ไงอาเจนนี่เอามันด้วยเฮ้ยเดี๋ยว มีอีกไหมเอามาให้หมด อีกถุงหนึ่ง จุ๊บ นี่ อ๋อโอเคนี่แหละไปเดี๋ยวเราตายหนีก่อน เอ๊ะเราคงจะต้อง search หาจริงๆแล้วทุกคนเราหาไม่เจอว่ะมันไปอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอลองหาดีกว่ามันชื่ออะไรสักอย่าง undead อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน undead อันนี้ นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวก่อนนะ ตัวที่ใกล้ที่สุดเดี๋ยว นู่น อ๋อมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ โอ้มันไปไกลจังเลยแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอาไม่เป็นไรช่างมัน เราค่อยๆบินไปเรื่อยๆวิวแถวๆในแมปนี้มันสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราดูที่ว่าค่าสลบเขาเท่าไหร่แต่เขาว่าตันเลยนะทุกคนคือเป็นตัวโหดแต่ไม่รู้มันเป็นตัวระดับบอสหรือเปล่านะแต่มันจับได้นะไม่น่าจะใช่บอสนะ เขาบอกว่า อ๋อเขาบอกว่าถ้าตัวมันเองอะถ้าเกิดเลือดมันลดลงมันจะทำให้มันตีแรงขึ้นโอเคไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการลองยิงเขาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรายิงตรงนี้ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้หลับมาหลับมาหลับมา เฮ้ยหลับแล้ว อย่าไปตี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  เฮ้ย เอาไอ้เจ้านี่เอ้ยอย่าไปตีลูกเราค่าเทมหาย โหค่าเทมหายไปเท่าไหร่เนี่ย อ๋อไม่ลดนี่โอเค โอเคปลอดภัยปลอดภัยเอาเนื้อ รอมัตตันนี่ แล้วก็ใส่ไป เป็นไง เรียบร้อยโอ้โหชิวชิว ชิวชิวปั๊บเก็บมาก่อนเอ้ยเดี๋ยวอย่ามาตีอย่ามาตีอย่ามาตีเอ้ย อะไรเราตกใจหมดเลยไอตัว Official เราไม่เอาไม่สนใจอ่ะเดี๋ยวเรามาเอาเนื้อก้อนเดียวช่างมันไออาเจนตะกี้มันตัวอะไรนะ อ๋อตัวปกติ Official เราเผื่อจะเจอของดีไงแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อน นี่เอาไว้ด้วยโอเคได้แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวมาลองอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเนี่ยทางนี้ ตัวที่เราจะเอาลองมาก็เดี๋ยว เอาไอ้ตัวในไอ้ตัวกิฟฟี่นี่แหละที่เรา craft ได้นะเอาลองตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดีนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ craft ไอ้สตูด้วยดีกว่าสตูมันทำไงนะ นี่ปึ๊บ ลงแล้ว มาเป็นที่เรียบร้อย เขาดูสตูนิดหนึ่งนะทุกคนไอ้สตูมันทำไงของมันวะ หาไม่เจอเดี๋ยว อยู่นี่ปะ ไม่ใช่ อยู่ในนี้หรือเปล่า สตู อ๋ออยู่นี่ อ๋อนี่ไง blood pack อุ้ยเดี๋ยวรอบหน้า EP หน้าเรามาจับกันดีมะเพราะว่าเราทำได้แล้วน้ำผึ้งเราก็มี blood pack เราแค่ไปเอาถุงยา blood pack มาดูดเลือดแล้วก็ได้แล้วโอเคเดี๋ยว EP หน้าเรามาว่ากันมาเดี๋ยวเรา EP นี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นในพวกนี้กันก่อนดีกว่าก็เดี๋ยวอีกหนึ่งตัวที่เราจะเอามาก็เดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราจะเอาตัวอะไรดีเอาอาเจนดีไหมทุกคนตัวบินตัวใหม่เพราะว่าตัวบินเราไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวไอ้พวกตัว Forgotten ลง Forgotten เล็กอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยเอามาลองเล่นกันทีหลังก็เดี๋ยวเราเอาตัวบินมาหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้เอาอาเจนมาก่อนหนึ่งตัวเรียบร้อย ก็ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบไข่นะทุกคนเราจะไม่กดผิดพลาดเหมือน EP ที่แล้วละ เดี๋ยวมันไอ้นี่ไงเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรเดี๋ยวมันจะไปเผลอกินไงมาเดี๋ยวขออนุญาตเอานี่ก่อนนิดนึงโอเค3ทอสน่าจะได้อยู่นะแล้วก็ทำการโยนไป ปุ๊บนี่ อันนี้เป็นไข่อยู่ได้ไหมเฮ้ยร้อนไป ได้ไหม ร้อนอีก เอ้า ร้อนอีกเอ้า เฮ้ยร้อนไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันร้อนวะ เอาไงดีวะเนี่ย น้องๆ เฮ้ยต้องใช้แอร์เหรอหูซวยเลย เฮ้ยร้อนอ้าว เดี๋ยวใส่เครื่องอันนี้ได้ไหม ทุกคน อุ้ย อะไรอะโอ้เพียบเลย ตายแล้ว ใส่ได้ไหม option อ่ะอันนี้ ใส่ได้ไหม ถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยได้145ว่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้อ่ะโอเคงั้นปล่อยไปก่อนทุกคนงั้นเราเอาตัวอื่นมาลองเล่นดีกว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้นี่ไงตาแอร์ไงเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะ งั้นเราลองเป็น Sabertooth มาไหมอันนี้เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวที่มันฟักง่ายๆก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ติดตั้งเอไง อันนี้เอาใหม่ตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วก็โยนลงไป โอ้นี่ไงได้แล้วนี่โอ้โหไม่ต้องเปิดอะไรด้วยโอ้ยเสือ saber-tooth อ้าว ทุกคนไข่หาย เอาทุกคนไข่หาย เอาอะไรอะ เอาทุกคนโดนเกมบั๊กไข่หายเฉยเลย มีอีกไหม โอ้ได้อีกตัวหนึ่งจะทำไงดีวะเนี่ย มันบั๊กอะไรไม่รู้ว่าทุกคนไข่มันหายไปเลยจู่ๆมันก็หายเองเอ๊ะงง เอาไว้ในบ้านก่อนงั้น ลองโยนไปในนี้ดิ ได้ไหม นี่ได้ปะ1 นาที คงไม่หายมั้ง เนี่ยอันนี้ไม่หายแล้วหรือเมื่อกี้มันจมดินก็ไม่รู้นะสักอุ้ย145ด้วยทุกคน เออว่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอ speedrun นิดหนึ่งดีกว่า slow-mo 10ปุ๊บปั๊บอ่ะ เฮ้ยอ้าว ทุกคนไข่หายอีกแล้ว โอ้ยน้องบักหายว่ะทุกคน เออว่ะไม่รู้พี่เลยไม่รู้ว่ามันเป็นทำอะไรยังไงอะเนี่ย เอ๊ะแปลกจังเลย เอ๊ะงงเออทำไงดีวะ เอาตัวไหนมาเล่นได้ไหมเนี่ย แล้วหายหมดด้วยนะประเด็นคืออย่างนี้มันแย่ดิ เอาไงดี นี่ตัวอะไร ซาโก้ เอาสไปโนไหมลองสไปโนก็ได้อะ เอ๊ทุกคนมันเป็นไรวะสไปโนเรายังไม่ได้เอาออกมาใช่ไหมหรือว่าเราออกมาแล้ว น่าจะยังคนละตัวกัน โอเคงั้นลองใหม่อีกหนึ่งรอบถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปเล่นแค่ตัวเดียวพอทุกคนเอ๊ะแอบงงเหมือนกันเว้ย อ่ะ ทูโค เอ้ยเอา กดผิดอยู่เรื่อย อ่ะ เอา ได้ไหม ได้ไหม ทูโคอีกแล้ว มันใช้กี่อันเนี่ย โอเคได้แล้ว น่าจะได้แล้วแหละทุกคนตอนเนี้ย ขออนุญาต slow-mo อีกสักหนึ่งรอบคงจะไม่หายใช่ไหมเนี่ย เอ้ย What? ทุกคนมันหาย ไม่นะ จริงๆแล้วคิดว่ามันน่าจะบั๊กอะคือยังไงเนี่ยเอ๊ะปกติมันไม่เคยเป็นนี่นาโอเคงั้นปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนมันเป็นอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าตัวนี้กระตุกเลยเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าตัวทีเล็กเรามาลองเล่นกันดีกว่า ตัวนี้ ไม่ได้เล่นตัวเดียวเลยทุกคนวันนี้ นี่ที่ขี่ล่ะ Undead เดี๋ยวเรามาเอาที่ขี่กันดีกว่า EP นี้ไปลองเล่นกันเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างถ้าเผื่อจะเจอตัวอะไรอีกเราค่อยไปจับนะทุกคนเอ๊ะงงจังเลย Undead นี่ไง แล้วก็ collapsing โอเคหนังเหล็กแล้วก็ไฟเบอร์โอเคเรามี collapsing อันนี้ อันนี้ หนังเหล็กไฟเบอร์ Undead อันนี้โอเคขาดไฟเบอร์กับเหล็ก ไฟเบอร์กับเหล็กเหล็กน่าจะอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้โอ้เหล็กน่าจะไม่พอวะทุกคนเอานี่ออกมาหน่อยโอเคพออยู่ เอาทยอยมาใช้เยอะแล้วด้วยสิ หนังเหล็กไฟเบอร์อ่ะปุ๊บปุ๊บโอเค undead ได้แล้ว เอ๊พี่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันทุกคนจู่ๆมันก็เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้หรือว่ายังไงมันอะไรกันยังไงกันแน่งงมาก อ่ะปล่อยไปก่อนแต่มันก็พวก undead อะเนาะ เอ้ยไม่ใช่สิไอ้พวกนั้นนะไอ้พวก Forgotten อะ ลองดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเดี๋ยวลองไปลองหลังไมค์ดูก่อนถ้ามันใช้ได้ยังไงก็ รอบหน้าคำมาทำกันดีกว่าไปเดี๋ยวเราลองมาดู damage เดิมๆของเขาโอ้เลือดมาเยอะอยู่นะ ไหนดูตัวก่อนดูตัวก่อน อุ้ยหูอย่างเท่น้องๆ อุ้ยมีเกาะกระดูกในตัวเลยโอ้โหเท่มาก มาจัดการแถวนี้แหละ กัดเดิมๆก่อน พับอุ้ยโอ้โห เฮ้ยกัดเบามาก170อุ้ยเบาเกินบางทีน่ะ โอ้ย damage ต้นมาน้อย ดูก่อนนะ ไม่ได้ซะแล้ว พับเขาให้1,300 1,300โอ้โหเบาเกิน พี่ชายก็เบามากเลยนะบางทีน่ะ อุ้ย เรามาลอง skill กันด้วยมาว่า skill เขามีอะไรอีกไหม ไปทางไหนดี เราไปบนเขาไหมทุกคนไปทางนี้นี่ขึ้นทางนี้ ไม่ได้ไงตัวเทค กดคลิกขวา คำรามไม่ทำอะไรเลยเหรอ อ๋อเป็นการกัดแล้วก็งาบอย่างนี้อ๋อ เฮ้ยกัดเท่อยู่นะอย่างเงี้ยเนี่ยงับกัดแล้วฟาดกัดแล้วฟาด งับ งับนี่ตายไปก่อน ไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นอุ้ยอัลฟาว่ะทุกคน น่าจะสู้ไม่ไหวนะเพราะว่าของเรานี่ damage เบามาก มันเป็น undead ก็จริงนะมันน่าจะเป็นระดับบอสนะน่าจะเป็นตัวปกติแหละแต่มันเท่มากนะ undead แต่พอจริงๆแล้ว damage ไม่แรง มาแต่ขอ up ไอ้นี่นิดนึง เลือดเอาไปสัก 30,000ที่เหลือเอาเป็น damage ไปก่อน รอให้มัน up ไปให้สุดกันผมมันจะแรงกว่านี้ กด X อะ X Z Q Control R ไม่มีเอ้าปะโถ อะไรนะได้อะไรนะอ๋อนี่ไง Rapid Toxin อันนี้อ๋ออันนี้ใช้จับสัตว์ได้นะทุกคนนี่อันนี้นะของมอดเอามาด้วยเอามาด้วยเจอแล้วเจอของดี โอเคได้แต่แมงกะพรุนบินได้เหรอเนี่ย โอเคเจอของดีแล้วหนึ่งอัน เอ้ย จ้า ตัวอะไรอะ เฮ้ย Forgotten Tech เหรอ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยตีบอลโต้ปกติไม่เข้า อ๋อนี่ไง Forgotten ไอ้นี่ โอเค 50,000 ที่เหลือเป็น damage ล้วนๆ โอเคเผื่อจะตีแรงขึ้นนะสักนิดหนึ่งก็ยังดี งำงำกัดแล้วก็เสยกัดแล้วก็เสย แล้วก็อันนี้เอ้ยงำงำกัดแล้วก็เสย เอ้ยไม่แรงแฮะไม่แรงแฮะรู้สึกว่าทีเล็กมันจะใหญ่แต่ตัวแล้วมันไม่แรงเลยวะทุกคน เอ๊ะ อ๋อนี่บอนโต้เหมือนจะตีแดงๆบอนโต้ จะมีเรื่อง ขู่ทำไมเนี่ย เสย ไม่มี skill อะไรทุกคนเท่อย่างเดียวเลย กัด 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 เสย เสยเสย เจอไปที่งิกงิกขึ้นเขาตรงนี้ดีกว่านี่ ว่ายน้ำไวอยู่นะทุกคน นี่ไอ้แมงกะพรุนตัวเล็กๆเนี่ยแหละของตัวมอด ตัวเนี้ยมอดทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวมอดต้องการไอ้นี่มันใช้จับสัตว์ได้ หูในน้ำแถวบ้านเรานี่ไอ้นี่เยอะมากเลยนะน้ำมันไม่ขาดเลยนะ สบายลงแป๊บเดียวก็เจอแล้วแต่อันตรายนิดนึงไง ขึ้นทางนี้ดีกว่า จะได้ไปสู้กับตัวโหดๆนิดนึงไหวหรือเปล่าวะทุกคน เนี่ย damage ยังไม่เท่าไหร่เลย มาต่อ ขอตีสักหน่อย เก็บตัวเทคไปด้วย เฮ้ยเทคปะ เทค อิเล็กทรอนิกส์ไม่ต้อง craft หาทางนี้แหละ ชึบ ชึบไอ้ชึบนี่ มันมีตัวแบบเราปะวะจะได้ตีกับมันซะหน่อย เฮ้ยสไปโน งำงำกัดซะเลย ขึ้นทางไหนอะเอ้ยขึ้นทางไหนขึ้นทางโอ้ยติดต้นไม้ติดหินติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ไอ้ชึบงำงำงำ เอ็ดมันเท่นะทุกคนแต่มันตีไม่แรง เทียบกับตัวอื่นๆอะไอ้นี่เบามากเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่อะไรอะทุกคนตรงนี้คืออะไรอะ ตรงนี้ถ้ำปะทุกคน ถ้ำปะ เฮ้ยตรงนี้ถ้ำหรือเปล่าเนี่ยทุกคนตรงนี้ เหมือนจะเป็นถ้ำเลยอะใช่ไหม ทุกคนตรงนี้เป็นถ้ำว่ะทุกคน เฮ้ย เพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้มีถ้ำอีกอันนึงเดี๋ยวลองเข้าไปดูเผื่อจะเป็นใต้โลกหรือจะเป็นอะไรสักอย่างหรือจะเป็นเขาเรียกอะไรหรือจะเป็น artifact อะเดี๋ยวเราค่อยลองไปเอาอีกอันนึง เฮ้ยตรงนี้เพิ่งจะสังเกตว่าเป็นมุมนี้โอเคเดี๋ยวเล็งกันไว้ก่อนอยู่จุดไหนเนี่ยอยู่จุดใกล้ๆกับเฮ้ยอย่าเพิ่งสิบิดไปก่อนบิดไปก่อนอย่ามาอย่ามาโอเคมาจากทางบ้านเราทางนี้เราก็ขึ้นมาทางนี้ก็จะถึงเลย โอเคเดี๋ยวเราเล็งทำเลไว้เดี๋ยวเราค่อยมาลองหาดู ว่ามีอะไรดูบ้างด้านใน ตอนนี้เราขึ้นข้างบนยังไงก่อน จึ๊บ จึ๊ จึ๊บขึ้นไปขึ้นไหวไหม ติดปะ เฉียงเฉียงหน่อยเฉียงเฉียงหน่อย ขึ้นได้ด้วยเอาละเฮ้ยยาซี่ยาซี่เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นอีกนิดนึง T-Rex Official ปะ Official Official เจอ ปอนโตเยอะมาก เฮ้ยชูเลย กดผิดอยู่เรื่อย กดคำรามอยู่เรื่อย นี่ไอ้เทเลเบิร์ดไอ้เทเลเบิร์ดไอ้เทเลเบิร์ดนี่ จัดการให้หมด ล้างบางอุ้ยมันโดนตัวอะไรกัดมาวะตะกี้นะทุกคนแรงมาก อุ้ย280ยังตีไม่แรงเลย เหมือนจะด้านบนจะมี T-Rex ไอ้ Forgotten ด้วยนะ ขึ้นไปตีกับมันได้ไหมเฮ้ยอะไร อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรหน้ายูหน้ายูหน้ายู โหดไหมล่ะโหดไหมล่ะโอ้คิดว่าจะโหดกว่านี้นะทุกคนแอบผิดหวังนิดนึงนะ ในโอ้โห มาติดอะไรเนี่ย คำรามไป ปกติ ปกติ ไม่มีตัวอะไรให้จับแล้วมั้งยังไม่เจอตัวเด่นๆเลยหรือว่าจะต้องไปจุดอื่นบ้างดีกว่าลองวิ่งไปตรงน้ำแข็งหน่อยเผื่อจะเจอตัวอะไรดีๆ ถ้ามีตัวดีๆเดี๋ยวค่อยจับถ้าไม่มีก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยว EP หน้า สงสัยไอ้ Forgotten ทำไมมันบั๊กวะทุกคน ปกติมันไม่เป็นรอบที่แล้วเราก็ยังเล่นกันอยู่เฮ้ย เฮ้ยเกลือนเกลือนตายเกลือน ตายเกลือน ช้างปกติ จัดไป จัดไป นี่ ขย้ำให้เละ เฮ้ยอะไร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 เอ้ยอะไรอะไร อะไรอย่าหนีอะหนีอะ ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้อะไรเข้ามาเลยตะกี้นี้ เหมือนมันเสียเลือดของมันเองหรือเปล่าหรือยังไงหรือมันเหนื่อยทุกคน ขอหาดูก่อนแถวนี้มีตัวอะไรป่ะวะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า มีหมาป่าหมาจิ้งจอกเยอะมากเลยนะ กัดก่อนกัดก่อน ตรงนี้ไม่มี ลงด้านล่างนิดนึง ลงลงลง วิ่งกระโดด อึ๊บเอ้ยโอ้โหเสียเลือดด้วยว่ะ ครึ่งหลอดเลย อยู่เทเลนัท ตุย มีอะไรมาแถวเนี้ยเทเลโนดอนทางนั้น เพียบ บ่อน้ำสวยนี่บ่อน้ำกลางเขา ไอ้บ่อน้ำพวกนี้ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะ มันไม่ได้ติดทะเล ลองวิ่งหานิดนึงไม่มีหรอมั้งทุกคนตรงแถวๆเนี้ย แอบเสียดายนิดนึงเสียดายนิดนึงไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยว่ะทุกคนเอ๊หรือว่าเราจะเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเราค่อยลองมาทดสอบดูหาไอ้ Forgotten อีกสักรอบหนึ่งขอไปทดสอบหลังไมค์สักนิดหนึ่งว่ามันเป็นอะไรกันแน่ทำไมมันถึงบั๊กแล้วมันหายไปนะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนไปเอาประมาณนี้ดีกว่าก็ถือว่าเอามาเล่นกันต่อจากใน live stream นิดนึงนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน โอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะพาน้องๆไปจับตัวใดดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ